และสมรรถนะที่เหนือชั้นรถรุ่นนี้ถือเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของ Isuzu ในตลาดโลก เพราะนอกจากจะรักษาความทนทานแข็งแกร่งและประหยัดน้ำมันอันเป็นเอกลักษณ์แล้ว ยังเพิ่มเติมความหรูหราและความล้ำสมัยเข้ามาอย่างลงตัว Isuzu D-MAX 2026 ถูกออกแบบมาเพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งผู้ที่ต้องการใช้งานในเชิงพาณิชย์และผู้ที่มองหารถกระบะสำหรับการเดินทางในชีวิตประจำวัน ดีไซน์ใหม่ทั้งหมดถูกเน้นให้มีความโฉบเฉี่ยวทันสมัย ผสมผสานความแข็งแรงแบบดั้งเดิมเข้ากับเส้นสายที่ดูปราดเปรียว ภาพลักษณ์โดยรวมจึงออกมาในสไตล์หรูหรา สปอร์ตและบ่งบอกถึงความพรีเมียมอย่างแท้จริง ภายนอกของ D-Max 2026 ได้รับการออกแบบให้แตกต่างจากรุ่นก่อนอย่างชัดเจน กระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่พร้อมเส้นโครเมียมเน้นความดุดัน ไฟหน้าแบบ LED Matrix ที่ส่องสว่างชัดเจนและสามารถปรับตามทิศทางการเลี้ยวได้ กันชนหน้าที่ปรับโฉมใหม่เพิ่มความบึกบึน ส่วนด้านข้างเน้นเส้นสายที่คมชัด ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ให้ทั้งความสวยงามและสมรรถนะการยึดเกาะถนน ด้านท้ายถูกออกแบบให้ดูทันสมัยด้วยไฟท้าย LED ทรงเรียวยาวฝากระบะท้ายที่ใช้งานง่าย และระบบเปิดปิดแบบ soft touch นอกจากความงามด้านดีไซน์ภายในห้องโดยสารก็ถูกยกระดับให้หรูหราไม่ต่างจากรถ SUV ระดับพรีเมียมเบาะนั่งหุ้มหนังแท้ปรับไฟฟ้าระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone พร้อมช่องแอร์ด้านหลังหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่กว่า 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงคุณภาพสูงจากแบรนด์ระดับโลก คอนโซลกลางออกแบบใหม่ให้มีความเรียบหรู ใช้งานง่ายและดูหรูหรามากขึ้นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมระบบควบคุมการขับขี่ที่ตอบสนองรวดเร็ว อีกทั้งยังมีไฟ ambient light รอบห้องโดยสารสร้างบรรยากาศที่หรูหราและผ่อนคลายตลอดการเดินทาง ในด้านเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัย D-Max 2026 มาพร้อมกับชุดระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control ระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉิน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน กล้องรอบคัน 360 องศา และระบบตรวจสอบคนเดินถนนรวมถึงระบบตรวจสอบมุมอับสายตา ซึ่งทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองปลอดภัยยิ่งขึ้น เครื่องยนต์ของ Isuzu D-Max 2026 ยังคงเอกลักษณ์ด้านความทนทานและประหยัดน้ำมัน โดยมีทั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ได้รับการพัฒนาใหม่ เพิ่มแรงบิดและกำลังม้าให้สูงขึ้น พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวล และยังมีข่าวลือเกี่ยวกับรุ่นไฮบริดที่อาจถูกเปิดตัวเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของตลาดที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ทันสมัย ช่วยเพิ่มสมรรถนะในการลุยทุกสภาพถนน อีกหนึ่งจุดขายสำคัญคือความสามารถในการบรรทุกและลากจูงที่มากขึ้นกว่าเดิม โครงสร้างตัวถังใหม่ถูกเสริมความแข็งแรง น้ำหนักเบาลงแต่รองรับการใช้งานหนักได้ดีกว่าเดิม ทำให้ D-Max 2026 เป็นคู่หูที่สมบูรณ์แบบทั้งการใช้งานเชิงธุรกิจและการเดินทางในชีวิตประจำวัน ราคาของ Isuzu D-Max 2026 ในประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ 850,000 บาทสำหรับรุ่นพื้นฐานและอาจสูงถึง 1,300,000 บาทสำหรับรุ่นท็อปสุดที่มาพร้อมออปชั่นครบครัน เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งด้านดีไซน์เทคโนโลยี ความปลอดภัยและสมรรถนะถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถกระบะที่หรูหราและครบเครื่องที่สุดในยุคนี้ สรุปแล้ว Isuzu D-Max 2026 คือการพัฒนาอีกขั้นของกระบะสายพันธุ์แกร่งที่มอบทั้งความหรูหรา ความปลอดภัยเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ไว้ใจได้นี่คือรถที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน และเป็นหนึ่งในกระบะที่น่าจับตามองมากที่สุดของปี 2026 อย่างแท้จริง เมื่อพูดถึง Isuzu D-Max 2026 หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมรถกระบะรุ่นนี้ถึงถูกพูดถึงกันอย่างกว้างขวาง ทั้งที่ในตลาดก็มีคู่แข่งมากมาย เช่น Toyota Hilux Revo Ford Ranger หรือ Mitsubishi Triton คำตอบก็คือ D-Max 2026 ไม่ได้เป็นเพียงการปรับโฉมแต่เป็นการออกแบบใหม่เกือบทั้งหมด โดย Isuzu พยายามยกระดับให้เป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งความแข็งแกร่งและความหรูหราในคันเดียว สิ่งแรกที่ผู้คนสัมผัสได้ทันทีคือดีไซน์ภายนอกที่เปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน รถถูกออกแบบให้มีบุคลิกที่ดูดุดันมากขึ้น แต่ยังคงมีเสน่ห์แบบพรีเมียมกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ทำให้รถดูทรงพลังและมั่นคง ไฟหน้า LED Matrix ไม่เพียงให้ความสว่างที่ชัดเจน แต่ยังสามารถปรับลำแสงตามทิศทางการขับขี่ เพิ่มความปลอดภัยทั้งคนขับและผู้ใช้ถนนรอบข้าง ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่คมชัด ล้ออัลลอยขนาด 18-20 นิ้วที่ออกแบบใหม่ให้มีความหรูหราและทันสมัย ขณะที่ด้านท้ายโดดเด่นด้วยไฟท้าย LED ดีไซน์เรียวยาวที่สะท้อนภาพลักษณ์แห่งอนาคต ภายในห้องโดยสารของ D-Max 2026 ถือว่าเป็นจุดที่ Isuzu ใส่ใจมากที่สุด เพราะกระบะในยุคใหม่ไม่ได้เป็นเพียงรถใช้งาน แต่ต้องเป็นรถที่ให้ความสะดวกสบายสำหรับการเดินทางทุกรูปแบบ เบาะนั่งถูกหุ้มด้วยหนังแท้คุณภาพสูง พร้อมระบบปรับไฟฟ้าและฟังก์ชันบันทึกตำแหน่ง พื้นที่ห้องโดยสารกว้างขึ้นกว่ารุ่นก่อน มอบความสบายให้ทั้งผู้โดยสารด้านหน้าและด้านหลัง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone ช่วยควบคุมอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำ พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังที่ตอบโจทย์ความต้องการจริง คอนโซลกลางถูกออกแบบใหม่ให้มีความล้ำสมัย หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่กว่า 12 นิ้วที่ตอบสนองไวรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงที่พัฒนาให้แม่นยำขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบเสียงระดับพรีเมียมจากแบรนด์ชั้นนำที่ให้คุณภาพเสียงคมชัดรอบทิศทาง เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบฟังเพลงหรือดูหนังระหว่างเดินทาง อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ D-Max 2026 น่าสนใจคือการใช้วัสดุคุณภาพสูงภายในห้องโดยสาร ไม่ว่าจะเป็นแผงประตูที่บุด้วยหนังและวัสดุ soft touch พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่จับถนัดมือ และไฟ ambient light ที่สามารถปรับสีได้หลายโทนเพื่อสร้างบรรยากาศการขับขี่ที่หรูหรา ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Isuzu D-Max 2026 ไม่เป็นรองใครเลยเพราะมาพร้อมชุดระบบ ADAS Advanced Driver Assistance System ที่ทันสมัยเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้า Forward Collision Warning ระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉิน AEB ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Keep Assist ระบบตรวจสอบมุมอับสายตา Blind Spot Monitoring และระบบกล้อง 360 องศาที่ช่วยให้การถอยรถหรือจอดรถในที่แคบทำได้ง่ายขึ้น เครื่องยนต์ถือเป็นหัวใจของ Isuzu D-Max 2026 รุ่นใหม่นี้ยังคงมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ได้รับการพัฒนาขึ้นให้มีแรงม้าและแรงบิดสูงขึ้น ขณะเดียวกันก็ยังคงประหยัดน้ำมันตามสไตล์ของ Isuzu รุ่นเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะใหม่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ลื่นไหลและนุ่มนวลมากกว่าเดิม สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับลุยยังมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ปรับปรุงใหม่ ทำงานได้อย่างแม่นยำและมั่นคงบนทุกสภาพถนน นอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้สูงที่ Isuzu จะเปิดตัวรุ่นไฮบริดเพื่อรองรับความต้องการของผู้บริโภคยุคใหม่ที่หันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้น รุ่นไฮบริดนี้จะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และประหยัดเชื้อเพลิงได้มากกว่าเดิม โดยไม่เสียสมรรถนะในการขับขี่ ความสามารถในการบรรทุกและลากจูงของ D-Max 2026 ก็เป็นจุดเด่นที่หลายคนชื่นชอบ ตัวรถใช้โครงสร้างใหม่ที่แข็งแรงแต่น้ำหนักเบาลง สามารถบรรทุกได้มากขึ้นและมีความเสถียรในการขับขี่แม้ในขณะบรรทุกเต็มพิกัด ระบบช่วงล่างถูกออกแบบใหม่ให้รองรับทั้งการใช้งานหนักและการขับขี่ที่นุ่มนวล ราคาที่คาดการณ์ของ Isuzu D-Max 2026 ในประเทศไทยเริ่มต้นที่ประมาณ 850,000 บาทไปจนถึง 1,300,000 บาทสำหรับรุ่นท็อปสุดแม้จะดูเหมือนราคาสูงแต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งดีไซน์หรูหราเทคโนโลยีทันสมัยสมรรถนะที่ไว้ใจได้ และภาพลักษณ์ที่โดดเด่นถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่งสำหรับคนที่กำลังมองหารถกระบะที่เหนือกว่าเพียงเครื่องมือทำงาน แต่เป็นรถที่ใช้งานได้ในทุกไลฟ์สไตล์ การขับขี่จริงของ D-Max 2026 ให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากกระบะทั่วไป พวงมาลัยตอบสนองไวการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารดีขึ้น ทำให้การเดินทางไกลไม่รู้สึกเหนื่อยล้า ระบบการสะเทือนที่ปรับปรุงใหม่ช่วยให้ทั้งการลุยและการขับในเมืองเป็นไปอย่างมั่นใจ สรุปแล้ว Isuzu D-Max 2026 ไม่ใช่แค่รถกระบะที่อึดถึกทนแต่เป็นรถที่รวมเอาความหรูหราเทคโนโลยี ความปลอดภัยและสมรรถนะไว้ในคันเดียวมันคือตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับทั้งผู้ประกอบการที่ต้องการรถใช้งาน และคนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถที่บ่งบอกถึงสไตล์การใช้ชีวิต